โคตรทีเด็ดประจำค่ำคืนวันนี้ของผมนะครับจะเป็นเกมคู่ไหนไปดูเลยครับเอาละครับแต่ก่อนที่จะพูดคุยกันนะครับก็ฝากไว้เหมือนเดิมสำหรับใครที่เข้ามาแล้วครับแล้วยังไม่ได้เป็นสมาชิกกับกลุ่มของตะลุมบอลนะครับง่ายนิดเดียวครับทางเข้าอยู่หน้าช่องตะลุมบอลนี่เลยครับหากใครสนใจก็กดเข้าไปลุยกันได้เลยครับเอาละครับโคตรทีเด็ดของผมในค่ำคืนวันนี้นะครับให้เลือกเชียร์ทีมอย่างแมนซิตี้ในเวลา ห้าทุ่มครึ่งไปได้เลยครับวันนี้พวกเขาจะเปิดเอติฮัดสเตเดียมครับต้อนรับการมาเยือนทีมอย่างเชลซีสำหรับทีมอย่างแมนซิตี้นะครับผลงานโดยรวมช่วงหลังนี้ก็ถือว่ากลับมาดีอีกครั้งแล้วนะครับห้าเกมหลังสุดชนะคู่แข่งไปถึงสี่นัดด้วยกันแล้วก็เกมล่าสุดนะครับก็เพิ่งบุกไปชนะเชลซีที่สแตมฟอร์ดบริดจ์มาครับหนึ่งประตูต่อศูนย์วันนี้อาจจะมีการ rotation ผู้เล่นกันบ้างครับก็เชื่อว่านักเตะอย่างฮูเลียน อัลวาเรสครับริยาสมาเรสแจ็คกีริชจะเป็นสามประสานในเกมรุกแดนกลางก็ยังมีพวกอิลคายกุนโดกันนะครับโรดรีเกมรับก็จะนำทัพโดยมาเนเอลอาคันยี่นะครับไม่ว่าจะส่งผู้เล่นชุดไหนลงเล่นนะครับก็ถือว่ายังคงแข็งแกร่งเหมือนเดิมแถมเกมนี้ได้เล่นในบ้านด้วยครับวันนี้เปิดบ้านนะครับต้อนรับการเยือนทีมอย่างเชลซีของเกรแฮมพอตเตอร์ซึ่งถือว่ายังหาจุดเปลี่ยนตัวเองยังไม่เจอเลยครับเจ็ดเกมหลังสุดชนะคู่แข่งได้เพียงแค่เกมเดียวเท่านั้นนะครับฟอร์มห่วยแตกมากแล้วก็ head to head คู่นี้เจอมาสี่เกมหลังสุดก็เป็นแมนซิตี้เลยครับที่ชนะเชลซีได้ทั้งสี่เกมรวดเลยดูจากสถานการณ์แบบนี้ฟอร์มการเล่นแบบนี้แล้วก็เชลซีที่ผลงานอย่างห่วยด้วยแมนซิตี้ได้เล่นในบ้านเกมนี้ก็เชื่อแมนซิตี้ครับจะเป็นอีกหนึ่งเกมที่พวกเขาจะสามารถย้ำแค้นใส่เชลซีได้ครับเกมนี้เชียร์แมนซิตี้ไปได้เลยครับเอาละครับสำหรับใครที่เข้ามาแล้วนะครับและยังไม่ได้เป็นสมาชิกกับกลุ่มของตะลุมบอลครับง่ายนิดเดียวครับทางเข้าอยู่หน้าช่องตะลุมบอลนี่เลยครับหากใครสนใจก็กดเข้าไปลุยกันได้เลยครับวันนี้ผมโฟนตุงลาไปก่อนสวัสดีครับ